อีจู
อู
ไปไป้ไปไปไออีจูมึงเนี่ยเขาสิทายเอาอีจูน่ะ
อืม
ไปดู
อืมเขาถ่ายรูป
ได้อยู่
ไผถ่ายไผถ่ายรูปอยู่ไสสับ
อืม
ใส่มึงลาเป็นลูกไผ
จับ
อยู่ไสสับ
<laughs> มันมันจากเนาะ
นี่บอกนี่บอกสับ บอก มึงลาเป็นลูกสับ
ไม่
ไม่ มันใหม่เห็นป่ะ
บ่บ่บ่ไม่ให้แม่ผูกซะกัน จักปึ๊ด
<laughs> ฮะ
นี่
นี่เออ
หยุดหยุด
รถเออนั่นนี่รถ รถไผนั่น
ตั้ง
ฮะ
ตั้ง
รถไผนั่น รถตา
จุด
นี่รถ
ใจ
รถใด
ใจดู
นั่นผู้ใดนั่นผู้ใดนั่น
ใจดู
ผู้ใดนั่น
ใจ
ผู้ใดนั่น
บน
ฮะ พ่อนจังไดเบิ่งนี่ดี ผู้ใด
บัง
<laughs>
นี่ไผก่อ
ผู้ใดก็
บัง
<laughs> มันก็ไปออกปอป่าวะ ฮะ
อืมใจน้ำ
ฝัง
อืม
ใจน้ำ
อืม พุ่นพุ่นผู้ใดมาพุ่น
ต้ม
นั่นน่ะ ผู้ใดมาบาด นั่น นั่น
จบมาแล้ว
นั่น เอาไว้วะ
จอม มา
อืม เอามากินข้าววะ
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
เบิ่งเพิ่นเบิ่งรูปเพิ่น